เตียนมู่วันซอน เชี่ยหัวซูใจลายยิบหลายหัวสำทงโจกังเจียชายหอกิ้วหงตายเตยกหงตกเต
ที่ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนอง นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดระนอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมเกียรติ ศรีษะเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองกล่าวรายงาน พร้อมด้วยดร.นิรุตติ สุทธินนท์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ นายคงกฤษ ฉัตรมารีรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และประชาชนร่วมพิธี นายสมเกียรติ ศรีษะเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองกล่าวว่าจังหวัดระนอง ได้กำหนดจัดงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดระนอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อร่วมสร้างบุญถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนอง งานประเพณีถือศีลกินผัก หรือเรียกว่าการกินเจ ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีน ได้ถือปฏิบัติเป็นประเพณีสืบต่อกันมาช้านาน จนถือปฏิบัติเป็นงานประเพณี โดยจะมีชาวไทยเชื้อสายจีนนุ่งขาวห่มขาว เพื่อแสดงการตัดกิเลสจากโลกภายนอก ละเว้นการฆ่า งดอาหารที่มีเนื้อสัตว์ พร้อมทั้งถือศีลทำบุญทำทาน เพื่อชำระร่างกายและจิตใจ โดยการจัดงานในปีนี้มีโรงพระในจังหวัดระนองเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบสอง โรงพระ นอกจากนี้ยังได้จัดการออกร้านจำหน่ายอาหารเจในราคาประหยัด ณ บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนองทุกคืน ซึ่งมีผู้ประกอบการร้านอาหารในท้องถิ่น มาเปิดร้านจำหน่ายอาหารเจจำนวนมาก ซึ่งการจัดงานในปีที่ผ่านๆมา มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจากไทยและต่างประเทศ มาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นายอนุทิน ชาญวีรกูลกล่าวว่า งานประเพณีถือศีลกินผักหรืองานกินเจ ถือเป็นงานประจำปีอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดระนอง เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ รักษา สืบสาน และต่อยอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังเป็นงานประเพณีที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง รวมทั้งการค้าขายชายแดนระหว่างประเทศ ขอขอบคุณและชื่นชมในความตั้งใจของจังหวัดระนองและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนอง ที่เข้ามามีส่วนร่วมทำให้การจัดงานในครั้งนี้ เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์สง่างาม สมกับเป็นเอกลักษณ์สำคัญของจังหวัดระนอง ในการนี้นายอนุทิน ชาญวีรกูล พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติ ร่วมประกอบพิธียกเสาทีกงเต้ง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดระนอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไป ณัฐอม ทองชอม สวทระนอง รายงาน